มาจ่ายตลาดบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เอ่อส่วนใหญ่เราซื้ออะไรครับครับ
ก็ซื้อกับข้าวพวกปลา
ครับ
ไก่ ไก่สด
ครับ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เอ่อเราเรากังวลไหมว่าเวลามาที่ตลาดนี่ช่วงนี้โควิดกำลังรุนแรง
ก็กังวลค่ะ
ครับแล้วเราปฏิบัติเตรียมการเตรียมตัวเรายังไงที่จะมาจ่ายของที่ตลาดครับ
ก็ต้อง ต้องคิดมาก่อนว่าจะ อ่า ทำอะไร จะมาซื้ออะไร ก็รีบซื้อแล้วก็รีบกลับมาค่ะ
ครับ
ก่อนจะเข้าตลาดก็ล้างล้างมือด้วยเจลค่ะ ค่ะวัดอุณหภูมิ ค่ะ ค่ะใส่เมสทุกครั้งอยู่ พยายามอยู่อยู่ห่าง สองเมตร
ใส่แมส แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อย ๆ ค่ะ อย่าลืมปฏิบัติตามที่ตลาดเขากำหนดไว้ค่ะ
คุณป้าครับถ้าเจอเอ่อช่วงนี้โควิดมันแรงขึ้นเหรอป้ามีความกลัวโรคโควิดไหมครับ
กลัวค่ะ พี่กลัวมากเลย
ครับกลัวแล้วทำยังไงครับ
กลัวมาก ก็ต้องพยายามไงที่ว่าเราต้องใช้เน็ต เราต้องล้างมือเราก็ปิดเน็ตอะไรอย่างนี้นะ คนไปคนมาเนี่ยคนไหนไม่มีเน็ตเราก็ไม่ให้ขายเราไม่ขายด้วย
เราดูแลแผงของเรายังไงครับ
ใช่ ต้องเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดหมดเลย ใช้น้ำยาฉีด
ครับ
แล้วก็คลุมผ้าด้วย
วัคซีนหรือยังครับ
ฉีดแล้วสองเข็มครบแล้ว
ตลาดเป็นแหล่งที่ชุมนุมของผู้คนนะครับ แล้วก็ตลาดเป็นแหล่งทางเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุมชนเมืองและชุมชนชนบทก็ตาม กระทรวงสาธารณสุขครับจึงได้มอบหมายให้ทางกรมอนามัยนะครับ ได้มีการจัดทำมาตรการและข้อแนะนำในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในตลาดขึ้นนะครับ โดยผ่านทางแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Thai Stop COVID นะครับ ซึ่งมาตรการต่างๆเนี่ยยังได้มีการรวมไปถึงสถานประกอบการอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะได้เตรียมการในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยขององค์กรนะครับ ตอนนี้เราเรียกว่า COVID Free Setting นะครับ ซึ่งมาตรการของ COVID Free Setting นี้จะประกอบไปด้วยมาตรการที่สำคัญทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันครับ ด้านที่หนึ่งก็คือเรียกว่า COVID Free Environment นะครับ ก็คือมาตรการการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยจากโควิด มาตรการที่สองก็คือมาตรการ COVID Free Personnel ครับ คือ มาตรการที่ทำให้พนักงานปลอดโรคจากโควิดครับ และสุดท้ายคือมาตรการเรื่องของ COVID Free Customer ครับ ลูกค้าปลอดภัยจากโควิดครับ ซึ่งทางสามมาตรการนี้เรารวมเรียกกันว่ามาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ครับ
ในในส่วนของตลาดเนี่ยนะคะเทศบาลเราได้มีการดำเนินการในการร่วมในมาตรการควบคุมกำกับนะคะมีตลาดทั้งหมด สิบเก้า ตลาดนะคะซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ในรับผิดชอบของเทศบาลเองที่เทศบาลเป็นเจ้าของตลาดสี่แห่งก็คือมีตลาดพลาซ่าหนึ่งพลาซ่าสองพลาซ่าสามนะคะแล้วก็ตลาดริมทางรถไฟนะคะซึ่งทั้งสี่ตลาดเนี่ยก็มีมาตรการที่เป็นไปตามของ ที่ทางด้านจังหวัดกำหนดมานะคะก็ในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิมีทางเข้าออกที่ชัดเจนมีในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะในแต่ละครั้งของสัปดาห์นะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่กำกับกำชับให้ให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ที่มาซื้อของในตลาดเนี่ยมีการสวมแมสนะคะตลอดเวลาซึ่งนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงกำกับแล้วเรายังมีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยหาดใหญ่มชในการจัดระเบียบนะคะตลาดอะไรเงี้ยเพื่อให้ ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยสินค้าในตลาดเนี่ยไม่ดูแออัดหรือว่าหนาแน่นจนเกินไปนะคะพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่มาจับจ่ายซื้อซื้อสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะก็ปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัดซึ่งเราก็จะย้ำกันอยู่เสมอมีการออกประชาสัมพันธ์ทางทั้งมีรถกระจายเสียงเนาะกำกับด้วยเทศกิจก็ออกกำกับทุกวันนะคะแล้วก็มีในส่วนของทางหน้าเว็บไซต์นะคะที่เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือกันนะคะในในการรักษา ตาม กระบวนการในเรื่องของ Universal นะคะ Prevention ที่จะต้องป้องกันนะคะแล้วก็ตามหลักในการป้องกันเพื่อให้เราทุกคนเนี่ย เกิดความมั่นใจเนาะในเวลาเรามาจับจ่ายใช้สอยในตลาดเนี่ยค่ะว่าตลาดของทุกตลาดในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างปลอดภัย
ครับเป็นไงบ้างค้าขายยุคนี้
ช่วงนี้
ห่วง
ไม่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าร้านอาหารก็ปิดโรงเรียนก็ปิด ขายก็เฉพาะที่ว่าคนยังชีพแต่ละวันที่ทำคล้ายๆว่าถุงพลาสติกว่า แบบนั้นนะคะ นั่นน่ะ ทำกันทุกคนเลย
อ่า
อ่ากัน แล้วก็เอาใส่ใส่ถุงมือ แล้วก็เอาน้ำยา ตั้งทุกโต๊ะทุกจุด ในชมรมนั่นเหรอ ก็บอกว่าเออ ช่วยกันรักษาความสะอาดหนึ่งแล้วก็ถุงมือพยายามแล้วก็เม็ดพยายามที่ว่าใส่แล้ว คนไหนที่ว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเดียน ให้กรุณาไปฉีดให้สำเร็จด้วย
ให้ความร่วมมือกันดีไหมในชมรม
อ่า ร่วมร่วมมือกันดีค่ะ
โอเค
ในเรื่องของทำความสะอาดในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดมีแม่บ้านอ่าแม่หลังจากเลิกขายเนี่ยประมาณอ่าหนึ่งทุ่มก็แม่แม่ค้าบางส่วนก็จะทำความสะอาดของตัวเองแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในรายหนึ่งอาทิตย์เราจะมีการฆ่าเชื้อแล้วก็โดยการขัดพื้นอีกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ในรอบเดือนก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของอสมแล้วก็ทีมงานเทศบาลก็คือมาช่วยกันล้างฉีดน้ำตามพื้นที่ก็คือจะมารณรงค์อย่างน้อยเดือนอ่าเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งนะในการล้างใหญ่ตรงนั้นนะคะ อยากอยากให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในตลาดหรือที่ชุมชนต่างๆก็คืออย่างน้อยเราต้องทำตามนโยบายก็คือร่วมมือกันฉีดวัคซีนแล้วก็ทำตามกฎระเบียบที่ทางสาธารณสุขหรือว่าทางตลาด เขากำหนดให้ก็คือใช้ผ้าปิดปากตลอดล้างมือบ่อยๆมีเจลแอลกอฮอล์ตั้งหน้าร้านแล้วก็ ฉีดวัคซีนก็คือตามตามขั้นตอนเพื่อ เพื่อทุกคนนะคะไม่ใช่เพื่อเพื่อคนใดคนหนึ่งก็คือเพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อประเทศไทยของเราอะค่ะ
แล้วก็ขอฝากไปถึง ตลาดอื่นๆในเมืองสงขลาด้วยนะครับให้ช่วยกันนะครับช่วยกันถือว่า ตลาดทุกตลาดถือว่าเป็นครัวของสงขลาแล้วก็ผู้มาจับจ่ายถือว่าเป็นพี่น้องเรา เป็นครอบครัวใหญ่ของเราอยากให้ทุกตลาดช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันคัดกรองช่วยกันเอาใจใส่ ให้มันมีความปลอดภัยเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง ทุกคนก็ได้มีความสุขด้วยกันนะครับและขอฝากผู้ใหญ่ไปเรื่อง วัคซีนนะครับอยากให้ได้วัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากเพราะว่าตลาดเนี่ย มันเป็นศูนย์รวมของการแพร่เชื้อทั้งเข้าและออก เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับวัคซีน ของตลาดด้วยนะครับขอขอขอบคุณมากครับ
เชิญชวนนะครับ ในนามของชาวจะนะทั้งหมด เรายินดีให้บริการทุกคนในเรื่องตลาดหรือเทศบาลก็ดี ขอให้มีวินัยในการ รักษาเรื่องของโควิดให้ดีนะครับเว้นระยะห่าง นะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ อย่าอย่าประมาทอย่ากาดตก ขอบคุณกรมอนามัยณวันนี้ด้วยครับที่ที่สนใจให้การดูแลให้การแนะนำกับตลาดสดจะนะเชิญชวนนะครับ ช่วยกันนะครับเราจะได้สู้ไปด้วยกันแล้วโควิดได้หายครับขอบคุณครับ
ครับจะเห็นว่าผู้ประกอบการเจ้าของตลาด ผู้จำหน่ายสินค้าอาหารในตลาด ต่างก็มีความตระหนักนะครับในการที่จะร่วมมือกันที่จะควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ในตลาดมากขึ้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดหากเกิดมีการติดเชื้อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเขานะครับ แล้วก็ตลอดจนถึงการประกอบอาชีพของพวกเขา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ซึ่งจากที่เราได้ลงประเมินนะครับ จะเห็นว่าผู้ประกอบการตลาดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติตามมาตรการของอ การป้องกันการติดเชื้อโควิดในตลาดได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับการสุ่ม ตัวอย่างเมื่อกลางปีที่แล้ว ดังนั้นครับผมอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใช้บริการในตลาดให้มีความตระหนักนะครับ ถึงการที่จะปฏิบัติการตามมาตรการต่างๆ ในตลาดที่ได้เตรียมไว้ เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะที่ใช้บริการในตลาด การล้างมือบ่อยๆครับ การลงทะเบียนก่อนเข้าตลาด การเว้นระยะห่างเป็นต้นครับ ซึ่งเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมอีกวิธีหนึ่งครับ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนตลาดสดทุกแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดสดแล้วก็ตลาดนัดครับ ให้มีการปฏิบัติการตามมาตรการการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในตลาด ตามมาตรการของไทยสต็อปโควิด ซึ่งจะครอบคลุมมาตรการที่จำเป็นทุกๆด้านครับ เพื่อลดการติดเชื้อ และยังสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปในอนาคตครับ